ดูดวงรายวัน สิบสอง ราศีประจำวันที่ สามสิบ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีมังกรในวันนี้ช่วงเช้าอาจจะมีความตึงเครียดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะมีความขัดแย้งกับคนรอบข้างสักนิดนึงนะคะ หรืออาจจะโดนตำหนิอยู่บ้าง แต่พอสักช่วงเที่ยงไปแล้วเนี่ยก็จะนับว่าเป็นเรื่องดีๆค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีๆ หรือคุณติดต่อประสานงานอะไรก็ตามก็จะประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าหึงอย่าหวงกันมากจนเกินไปนะ โดยเฉพาะในวันนี้เลยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับพักผ่อนอาจจะนอนเยอะไปหรือว่านอนน้อยไปนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงตอนเช้าๆก็ยังถือว่ายังดีอยู่นะคะ แต่พอสายไปแล้วอาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจคุณอยู่บ้างนะคะ ส่วนเรื่องการเงินน่ะคุณก็ยังมีเงินใช้จ่ายเยอะดีมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องความรักก็ยังโอเคยังดีอยู่นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะต่อไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บเท้า เจ็บปาก เจ็บฟันนะคะ หรือการขับรถก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ท่านที่เกิดราศีมีนวันนี้คุณจะมีความสุขใจดี ได้สิ่งของที่พอใจ หรือสิ่งที่คุณอยากได้มานานแล้วคุณจะได้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีๆนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินเนี่ยคุณก็มีเงินทองเยอะอยู่นะคะ ในตอนนี้มีความสุขดี แต่ว่าเรื่องลึกๆก็หมายถึงว่าเรื่องความวิตกกังวลที่คุณอดคิดไม่ได้เนี่ยคุณก็จะไปคิดมันมากนะคะ ส่วนด้านของความรักนะคะ ท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้ว คุณก็ยังรักกันดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องตะขิดตะขวงใจอะไรกันอยู่บ้างนะคะ ให้มองข้ามไปจะดีกว่านะ ส่วนคนโสดนะคะ ก็สวยๆไปค่ะ หล่อๆไปนะ คุณก็เป็นคนโสดมีเสน่ห์ดีมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีคนเข้ามานะ ก็เลือกเอาค่ะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดราศี เมษนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะอยากมีบุตรก็ได้นะคะ หรือบางท่านอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรืออะไรที่มันใหม่นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องจะมีเงินเข้านะคะ จะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะสมหวังได้ดั่งใจในช่วงประมาณสักเที่ยงไปแล้วนะคะ ถ้าคุณคิดหวังสิ่งใดเนี่ยคุณก็จะได้ตามนั้น ส่วนด้านสุขภาพเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งคือมดลูกนะคะ สองเกี่ยวกับเรื่องพวกตับไตนะคะ บางท่านอาจจะกินอะไรที่แบบว่าเป็นประจำนะคะ ก็ลองเช็คสุขภาพดูนิดนึงนะคะ ว่าคุณกินเยอะไปหรือเปล่านะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ เส้นเอ็นแขนขาก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการใช้รถใช้ถนนก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าไปขับรถเร็วมากจนเกินไปนะ บางทีเราอาจจะเร่งรีบนะคะ โดยเฉพาะช่วงเที่ยงไปแล้วนะคะ อย่าไปเร่งรีบอะไรมันมากเกินไป แล้วก็ทำอะไรก็ใจเย็นๆนะคะ อย่าไปเอาแต่ใจตัวเองนะในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าคุณเองก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ คิดว่าสิ่งที่คุณ ต้องการหรือสิ่งที่คุณทำมันถูกนะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานด้านต่างๆค่อนข้างประสบความสำเร็จดีมากเลยนะคะหรือท่านใดที่ตอนนี้กำลัง มีเรื่องที่ต้องแบบต้องพูดต้องคุยต้องเจรจานะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ก็การเงินก็มีเข้ามาเยอะดีนะคะแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะด้วยนะประมาณหลังเที่ยงไปแล้วนะคะคุณก็จะสมหวังได้ดังใจนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะสมดังใจปรารถนาค่ะท่านที่เกิดราศีเมถุนวันนี้การเงินของคุณก็จะมีเงินเข้าดีนะคะ แต่ว่าเรื่องที่ต้องระวังก็คือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะอาจจะพักผ่อนน้อยไปหน่อยหรือเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะคะระวังจะหล่นหายตรงไหนหรือว่าอาจจะมีปัญหาได้นะคะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะส่วนเรื่องความรักก็ใครที่มีความรักอยู่ก็ยังดีอยู่นะคะไม่เป็นอะไรนะคะส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะก็มีมีเกณฑ์ว่าจะมีคนดีๆเข้ามานะก็ลองศึกษาดูกันนะคะเลือกคนที่เขาคิดเหมือนคุณนะคะนะคะเอาคนที่เข้ากันได้ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะช่วงเช้าต้องระมัดระวังนิดนึงนะคุณอาจจะรู้สึกว่านอนแล้วไม่อยากจะตื่นนะคะหรือว่าไม่ค่อยจะมีความสดชื่นสักเท่าไหร่นะคะหรืออาจจะมีความกังวลใจแต่เช้านะคะ ส่วนเรื่องผู้ใหญ่อาจจะจุกจิกจู้จี้ไปสักนิดนึงนะคะในช่วงนี้ถ้าคุณเจอลูกค้าในช่วงเช้าลูกค้าก็อาจจะจู้จี้นะคะหรือถามเยอะนั่นเองนะแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะแล้วก็เรื่องการขับรถนะคะต้องระมัดระวังด้วยนะอย่าไปเร่งไปรีบมากจนเกินไปนะคะ เรื่องของความรักเนี่ยก็อยู่ที่คุณปรารถนานะคะถ้าคุณอยากจะให้ความรักดีคุณก็จะสมหวังหรือถ้าคุณอยากจะเลิกลาคุณก็จะได้สมหวังด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะเรื่องการงานของคุณค่อนข้างที่ประสบความสำเร็จมากเลยนะคะท่านใดที่เจรจาต่อรองเรื่องใดๆเอาไว้นะคะก็จะมีความสำเร็จดีนะคะแต่ว่าสักประมาณช่วงเที่ยงไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลใจนะคะในเรื่องของสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะนั้นเนี่ยคุณก็อย่าไปกังวลมันมากเกินไปนะส่วนด้านความรักพักไว้ก่อนนะคะ ให้สนใจเรื่องอื่นดีกว่านะเรื่องการเงินการทองเรื่องการงานนะคะพยายามเคลียร์ให้จบให้สิ้นไปนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะอาจจะปวดเท้าปวดฟันก็ได้นะก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ ชาวราศีกันช่วงเช้าอาจจะยุ่งๆเรื่องงานนะคะแต่พอช่วงสักเที่ยงไปแล้วก็จะมีความสุขใจแฮปปี้ดีมากเลยนะคะแต่ว่าคุณก็อาจจะมีเรื่องที่อดที่จะกังวลไม่ได้นะคะส่วนท่านใดที่มีความรักอยู่แล้วเป็นมีคู่อยู่แล้วก็รักกันดีค่ะหรือถ้าหากว่าท่านใดเป็นคนโสดนะคะต้องดูให้ดีก่อนนะคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีคู่ครองอยู่หรือเปล่านะคะอาจจะทำให้คุณวิตกกังวลใจมากไปกว่านี้ก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินของคุณก็ยังมีเงินสะพัดดีอยู่นะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ เรื่องการงานของคุณก็ประสบความสำเร็จดีนะเรื่องการเงินก็มันอาจจะยังไม่ค่อยคล่องตัวนะคะแต่ต่อไป ในเร็วๆนี้ก็จะมีความคล่องตัวมากกว่าเดิมนะคะสิ่งที่คุณทำเอาไว้นะหมายถึงว่าคุณทำงานทำการเนี่ยมันก็จะสร้างเงินสร้างทองให้แก่คุณได้นะคะ ส่วนด้านของความรักช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบาย หรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะ หรือห่างกันนะอยู่ห่างหรืออยู่ห่างกันนะคะก็จะดี ส่วนคนโสดนะคะก็ดูกันก่อนนะดูให้ดีก่อนนะคะมันอาจจะมีมันอาจจะยังมีความไม่ชัดเจนนะในช่วงนี้นะคะรออีกสักไม่นานนะคะไม่กี่วันก็จะผ่านพ้นแล้วค่ะ ท่านที่เกิดราศีพฤศจิกนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จและก็สมหวังได้ดั่งใจนะคะถ้าคุณคิดถึงเรื่องดีๆมันก็จะสำเร็จตามที่คุณตั้งใจไว้นะคะคุณต้องขจัดความวิตกกังวลออกไปด้วยนะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่คุณคิดอยากจะลงทุนนะคะหรืออยากจะทำอะไรก็ตามนะคะอย่าไปกลัวนะคะถ้าคุณลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะเพราะว่าช่วงนี้คุณจะมีไอเดียบรรเจิดเลิศมากเลยนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เยอะแยะมากมายนะคะหรือบางท่านเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจานะคะหรือการสื่อสารคุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะระวังมันจะผิดพลาดนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องการลงทุนกก็อาจจะต้องลงทุนไปก่อนนะคะส่วนรายรับเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้รับเต็มที่นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปกังวลมันมากนะคะเพราะว่าต่อไปในอนาคตคุณก็จะได้เงินเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่มีลูกค้าไกลๆนะคะหรือบางท่านก็ทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะหรือท่านท่านใดที่ทำงานไกลบ้านนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะจะประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ มาต่อไปนะคะท่านที่เกิดราศีธนูนะคะช่วงเช้าๆนะคะคุณอาจจะกังวลในเรื่องคู่ของคุณมากเป็นพิเศษสำหรับคนที่มีคนรักมีครอบครัวนะคะส่วนคนโสดก็อาจจะคิดถึงใครบางคนนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจนะคะหรือบางท่านก็คิดถึงเรื่องอนาคตว่าจะไปแนวไหนดีนะคะหรืออยากจะทำอะไรเพิ่มเติมดีไหมก็แนะนำว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งขยับตัวนะคะอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งขยับขยายอะไรมากมายนะคะให้รออีกสักสิบห้าวันนะคะเดี๋ยวค่อยตัดสินใจนะคะนี่คือการทำนายดวงชะตาสิบสองราศีประจำวันที่สามสิบเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับชาวสิบสองราศีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเพื่อคุณจะได้รู้ตัวล่วงหน้าและก็จะได้เตรียมการล่วงหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ